สวัสดีพี่น้องเอ๋ยสบายดีบ่าวทอง
สบายดี
มื้อนี้ตอนนี้เฮาอยู่ที่ทงไฮทงหน้าเด้ออยู่ในพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานีพี่น้องเอ๋ยนะตอนนี้อยู่ถนนหมายเลข2382พี่น้องเอ๋ยนะ มื้อนี้บ่าวกับบ่าวทองอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะ อยู่ที่เขื่องใน เฮาจะเดินทางไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด้ นี่เลยพี่น้องนะฮะ ว้าวอันนี้คือถนนเนี่ย อบจนี่ไง
สบายดีพี่น้องเบิร์ดสุภูสุคน
อ้าว สบายดีนะบ่าวทองอีกแล
พอกันอีกแล้วก็บัดทองคือ้เก่าพี่น้อง
ว
มือนี่เฮาอยู่
อยู่อุบลได้ไอ้
อุบลอยู่เครื่องในเนาะพี่น้อง
นี่เลยองค์การบริหารส่วนตำบลราชธานีนะบ้านสร้างทอ
นี่ โอ้โห
บ้านดงจงอางระยะทาง 6.730 กิโลเมตรพี่น้องเอ๋ยเนี่ย
ป้าโทพี่น้องเบิ่งทุ่งนาเขียวกระจีเลยทุกคน
อ้าว โอ้โห ทงหน้าได้นี่ทงหน้าได้เนี่ย
ถนนไปทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง
ปาดบ้านนี้เพิ่นว่าไอ้ท้อง
โอ้ ยคอยละสอนอีดีพี่น้องเอ้ย
สะออนอีหยัง
มันบ่แม่นว่าสิอวยเด้ทุกคนมัน อันนี้มันอีดีเลย คือพาเพนเนี่ยพี่น้องบ่ได้อวยจักเม็ด
ข้างซ้ายเป็นธงหน้าไอ้
แมน
ข้างขวาก็เป็นธงหน้า
แมน
ข้างบนมีเสาไฟฟ้าโอ
แมน้
ยสิมีอีหยังสุดยอดทอประเทศไทยอีกแล้วไอ้
ถนนก็สองเลนพี่น้องถนนลาดยางอย่างดีไปให้ไปหน้า
ราดยางอย่างดีเนาะไอ้เนาะ
โอ้โห
นี่คือถนนไปหน้านี่ไอ้นะ
แมน
เบิ่งที่ไหนนี่ทงหน้านี่ทงหน้านี่ไอ้สิว่าจังได๋ซั่นเนี่ย
กระทงหน้าไงทุ่งหน้า
สิว่าจังไดเนี่ยทงหน้าได้เนี่ย
แมนทั้งขวาทั้งซ้ายนี่พี่น้อง
บ่แม่นสนามฟุตบอลเด้ไอ้
บ่แมนบ่แมนโว้ย
บ่แม่นตลาดเด้เนี่ยไอ้
บ่แมน
ทงหน้าทงหน้า
ทุ่งหน้าอีหลีนี่แหละอีหลีอลอนี่แหละทุกคน
โอ้โอ้ยพี่น้องเอ๋ยนี่ฮะสวัสดีทักทายอีกเทื่อนึงนะฮะบ่าวโบกับบ่าวทองเดินทางมาสถานที่แห่งนี้นะฮะจังหวัดอุบลราชธานีพี่น้องเอ๋ยโอ้โห
โอ้โห
ประเทศไทย
คนเลยงึดคนเลยยอมอีหลีหรอ
เห็นบ่อ้ายเห็นบ่อ้าย
เห็นแล้วเห็นแล
หรือ้ว่าเจ้าบ่เห็น
ว บ่เชื่อก็ต้องเชื่อเด้อทุกคน
หรือว่าเจ้าบ่เห็นหรือเจ้าบ่เห็น
โอ้โหเห็นแล้วเห็นแล้วค่อยเชื่อแล้วเชื่อแล้ว
เนี่ยทางเขาป่าหาเห็ดได้เนี่ยอ้าย
เบิ่งนี่พี่น้อง
อ้าย
เบิ่งถนนเข้าไปป่าพี่น้อง
โอ้ย
โอ้โห ลงทุนเฮ็ดขนาดนี้เลยทุกคน
ขนาดนี้เลยบ่อ้าย
โอ้ทางดีขนาดพี่น้อง
เนี่ยทางเขาป่าได้เนี่ยอ้าย
เข้าป่าเข้าดงอีหลีรอเลยเนี่ย
เนี่ย
โอ้โหเข้าป่าเข้าดงไปหยังก็คือทางดีแท้
สิบ่ให้ว่าทางเขาป่าได้จังได๋อ้ายก็เบิ่งติล่ะเนี่ย
เบิ่งเด้พี่น้องปู
โอ
ย ทางนี่ซื่อตรงเลย ไปอะไรพี่น้อง
โอ้ปัดโทปัดโทพี่น้องเอ้ย
เมื่อกี้เนี่ยยังเห็นหน้ายังเห็นเขาอยู่เด้บาดนี้ก็เขาป่าเขาดงเลยพี่น้อง โอ้ยมันเป็นทางที่เขาไปหาเห็ดเด้นี่
โอ้โห
โคตร
ทางไปหาเห็ด ทางไปหน้าเมืองไทย
แม่น
เบิ่งเอาเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเลยนะฮะเดี๋ยวสิว่าบาวโบอวยเด้ นะอ้าย
บ่ได้อวยจักดี
เออโธ่
บ่ได้อวยเด้อันนี้เว้าตามความจริงตามที่เห็นนี่แหละทุกคน
เออโธ่อีพ่ออีแม่เอ้ย
โอ้โห
ประเทศไทย
นี่ทุ่งนาอีกแล้วทุ่งนาอีกแล้ว
ประเทศไทยพี่น้องเอ้ยท้อง
ป๊าโธ่ เฮ้จาน
ฮะ
เป็นหยังก็คือเฮ็ดทางดีแท้ทางไปหน้านี่ฮะ
โอ้โหอันนี้ก็อยากคูคำตอบคือกันเด้พี่น้องเอ๋ยนะประเทศไทยเพิ่นคือเฮ็ดดีแท
เออ เฮ็ด้ดีขนาดนี้เลยบ่
เฮ็ดดีแท้ ปัดโธ่
ป๊าโธ่
เบิ่งเอาไว้ได้อ้าย
ข้อยก็ยอมแลยอมอีหลี
โอ้โห
ขนาดทางไปหน้ายังขนาดนี้แล้วทางที่เข้าเมืองหลวงอ่ะเข้ากรุงเทพ โอ้โหอันนั้นบ่ต้องเว้าถึง เส้นทางเนี่ยโอ้โหซับซ้อนหลาย
นี่อ้าย นี่อ้าย เบิ่งเอานี่อ้าย จากทางไปป่าทางไปนาสู่หมู่บ้านเด้
เออ
เอาเถอะ
โอ้โห ทะลุกันเด้นี่ ลัง
บ้านขามป้อมนี่พี่น้องเอ้ย
เออ บ้านขามป้อมบ่
เนียนตามป้ายบอกทางเพิ่นบอกว่า
โอ้โห
บ้านขามป้อมนี่พี่น้องเอ้ย ปะโถ
ถนนนี่ดีดีพี่น้องเอ้ยทางเรียบ
ประเทศไทย ดีบ่อ้าย
บ่สะดุดบ่สะดุ้งเลย
เอ
โอ้โห
อโธ่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
พี่น้อง ป๊าโธ่อันนี้เป็นชุมชนแน่เนาะ
เนี่ย จะเห็นชุมชนและเห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านเนี่ยยามแลงเพิ่นก็กลับจากไร่จากนาเข้าไปในหมู่บ้านเนี่ย
เออ ป๊าโธ่
นะ
แต่ว่าแถวนี้ยังเป็นเฮือนไม้เด้เขายังอนุรักษ์ไว้อยู่ในโอ้โห
ยังมีเฮือนใหม่อยู่บ่อ้าย
แม่น
เห็นบ่
หาเบิ่งยากอยู่เด้
เราจะไปขอวังตอนนี้อ้าย
ไปขอว่างบ่นี่
แม่นทางหลังเฮามาแต่เครื่องใน
โอ
เราจะไปขอวังขอวังอยู่ในเขตพื้นที่ของจังหวัดยโสธรนี่อ้าย
้ แม่นติป๊าดโธ่
เนี่ยเป็นเขตพื้นที่ติดกัน3จังหวัดเด้ศรีสะเกษอุบล และก็ยโสธร
โอ้โห แสดงว่า
ฮะ
เขาไปทั่วตัวนี่
แม่นอ้ายแม่น
2-3จังหวัดนี่เขาไปทั่วตัวนี่
เอ้ยก็เป็นความโชคดีเด้ของบ่าวโบกับบ่าวทองนะฮะ
แม่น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 
มีบางท่านก็บอกว่าโอ้เจ้าสองคนคือโชคดีแท้พี่น้องเอ๋ยเนี่ยก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณประเทศไทยขอบคุณเมืองไทยที่ให้โอกาสพวกเราได้ มาเห็นสถานที่ตื่นตาตื่นใจแบบนี้เด้อพี่น้องเอ๋ยมีสิ่งดีๆ
แม่นแม่นแม่น
ให้พวกเราได้นำเสนอเนาะทุกท่านเนาะ เอาจากทางไปหน้ามาเบิ่งทางเขาชุมชนกันแล้วกันพี่น้อง
ป๊า ด
จะออกไปหน้าอีกแล้วเด้ออ้าย
โอ้อันนี้เป็นคอนกรีตเด้นี่
คอนกรีตแต่ว่าเพิ่นก็ใส่มาหลายแล้วเด้
เนี่ยตัวนี้คอนกรีตได้จัน
แม่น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 ถนนคอนกรีต
ป๊าดโถพี่น้องเอ้ย
บัดนี้ก็สิออกไปหน้าอีกคือเก่า
ออกไปหน้าอีกแล้วทุกคน
เป็นจังได๋ได้เห็นทางไปป่า
โอ้ย ขนาดทางไปป่านะยังขนาดนี้โอ้ จักสิเอาความใดมาอธิบาย
เอา
บรรยาย
ก็ว่ามาจีสิบรรยายหยังสิว่าอีหยัง
มันจักสิเว้าแนวใดดีอ่ะเพราะว่ามันดีทุกอย่างเลยอ่ะ
เอาอึ้งทึ่งหยังก็ว่าไป
อึ้งเลย
เนาะ
โอ้ยอึ้งเลยทางไปหน้าพี่น้องนี่อันนี้หน้าเด้หน้าเด้นี่
ทางไปหน้าเมืองไทย นี่คอนกรีตอีกแล้ว
คอนกรีตอีกแล้วคอนกรีตอีกแล้วโอ้โห
โอ้
พี่น้องเอ๋ย
คอนกรีตแล้วก็ลาดยางมาที่นี่ไอ้ เบิ้งทางไปป่า
เข้าไปปลายแล้วทุกคน
ขออนุญาตแทรกจักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่า พอรถมันก็เร็วกว่ารถทั้งหน้าเนาะเขาซ้ายแล้วพัฒนาปลอดภัยแล้ว
โถ
ก็เป็นคลิปแนวทางหนึ่งที่บ่าวโบเอกเดินทางไปไสก็แล้วแต่เนาะ
โอ้อันนี้เป็นสวนยางป้าตัวต้องเป็นงาม
ถ่ายคลิปวิดีโอมาเบิ่ง สวนยางเลยอ้าย
สวนยาง
ก็แสดงว่าเมื่อกี้เนี่ยเป็นถนนเขตอุบล มาจุดนี้อาจจะเป็นถนนเขตของ ในพื้นที่ของจังหวัดยโสธรพี่น้องเอ๋ยเนี่ย
แมนบ่
แม่นอ้ายแม่น
โอ้โหแสดงว่าถนนเส้นนี้นะเขาเฮ็ดไปหน้าแล้วก็เฮ็ดไปสวนยางตัวนี้
โอ้ บ่อ้ายอันนี้ยังอยู่ในเขตพื้นที่ของอุบลอยู่ใน
อ๋อ
อำเภอเคืองในเด้อ้าย
อยู่ในขอบเขต
แม่น
เครื่องใน
แม่นอำเภอเขืองในจังหวัดอุบลราชธานีโอ้โหภาพก็ย้อนแสงย้อนแสงเด้
โอ้โหโอ้ย ย้อนแสงเลยทุกคน
อ้ายเห็นบ่อ้ายเสาไฟฟ้า
ป้า เห็นป้าถูกเสาไฟฟ้า
เข้ามาในหมู่บ้านเนี่ยอ้าย
โอ้ไฟฟ้าเสาไฟฟ้ามันเป็นธรรมดาได้นี่ไฟแรงสูงเด้อนี่
ไฟฟ้าให้พี่น้องประชาชนใส่อย่างดี มีโครงการบางบ่องเนี่ยอ้ายในมี FC เพิ่นคอมเมนต์มาให้บ่าวบอกว่า ไฟฟ้า ถึงเถียงนาเพิ่นว่าซั่น
ไฟฟ้าถึงเทียงนา
โครงการ
อาจสิเป็นไปได้เด้เพราะว่า
โอ้
มันเจริญอีหลีรอได้นี่
ย เพื่อแสงสว่างเนี่ยป้ายบอกทางไงเนี่ย
ป๊าดโถเบิ่งทางนี่ก็เลยสะออนอีหลี
ตอนนี้ก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่องค์การบริหารส่วนตำบล สหธาตุบ่
โอ้โห
อาดป่า
โอ้ป่าไผ่ป่าไผ่ ไผ่ใหญ่ปุ้
ป่าทางไปป่าเบิ่งเอาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ย เป็นอุโมงค์เลยทุกคน
โอ
โอ้
ยทางไปป่า
้ยสุดยอดอีหลีพี่น้องไอ้อุโมงค์ป่า
โอ้ยอันนี้จะบอกอีหลีตื่นเต้นอีหลีหรือว่าจะอวยอ้าย
อีหลีทั้งเว้าอีหลีทั้งตื่นเต้น
เด้
เพราะว่าถนนหนทางนี่มันดีอีหลีอะหรอ
อ เอ้ยทางไปป่าไอ้ช่องเอ้ย
บ่มีแนวสิเว้าบ่มีแนวสิบรรยาย
ก็ว่ามาติคิดจังใดเห็นจังใด
มีแต่ว่าโอ้โหมันอึ้งมันสุดยอด
การนี้เลยเนาะพี่น้องเอ๋ยนะฮะตามสไตล์ของบ่าวโบกับบ่าวทองก็ได้เนาะ
แมน
พื้นที่ที่เราได้ไปนะเกือบทั่วประเทศแล้วตอนนี้ก็ถือว่าเก็บเอาภาพบรรยากาศการเดินทางนะตอนนี้อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานีนี่ฮะอำเภอเคืองในเนาะน่าจะเป็นเคืองในนะอำเภอนะ
ป๊า
ก็ได้เห็นเก็บภาพไว้ให้พี่น้องได้เบิ่งนะบ่มีแนวอื่นเว้าแล้วบ่อายก็มีแต่ปาดปาดอย่างเดียวเนี่ย
ด แมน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 
นะ
มันจักสิเว้าแนวใด
เอ้า ความรู้สึกในใจนี่ก็ว่ามาติ
ความรู้สึกในใจก็มีแต่ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจ แบบอึ้งเลยอ่ะ บ่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อเพราะว่าถนนนี่โอ้ยก็เชื่อ ยอมรับ
เนี่ย
ประเทศ คนไทยนี่มันสุดยอดอีหลีเขาเฮ็ดเขาสร้างเขาสาเพื่อประชาชน ไปมา สะดวก การค้าการขายกำลังไหล
เออ
จังซี้เขาจังเอิ้นประเทศกำลังพัฒนาเขาเอิ้น
โอ้ยเข้ามาในหมู่บ้านแล้วเด้
โอ้ยเขา ไปในหมู่บ้านโอ้ยบ้านแถวนี้ก็ยังเป็นไม้อยู่เด้
บ้านใหม่เนาะมีใต้ถุนบ้านเนาะอ้ายเนาะ
เออบ้านไม้เขายัง อนุรักษ์ไว้อยู่พี่น้อง
เอ้ยทุ่งนาพี่น้องเอ๋ยเนี่ย
ทุ่งนาป๊าดโธ่เขากำลังงามพี่น้องเอ้ย
งามบ่อ้ายงามบ
เออ่เขียวขจีเลยทั้งสองฝั่ง
เห็นแล้วออนซ่อนใจนะอันนี้อุบลเนี่ยถัดจากอุบลไปก็เป็นฝั่งลาวเด้
ทั้งซ้ายและขวา โอ้โหแม่นติ
แม่น
ว้ายคันฮอดแท่นี้ก็แสดงว่ามันก็ใกล้ๆฝั่งลาวตัวนี่
ทั้งที่อยู่บ่ไกลกันเนี่ยแต่ว่าถนนหนทางมันคือต่างกันนะ
แม่น โอ้ต่างกันอย่างฟ้ากับเหวเลยเด้
โอ้โห
อีหลีเด้นี่เว้าอีหลีเด้นี่อย่างฟ้ากับเหวเลยแหละเทียบบ่ติด
ปะเถ
สุดยอดยอมรับ
อะ เอา พี่น้องเอ๋ยก็ถือว่า
โอ้ยเป็นสี่แยกแล้วนี่
บ่าวบกกับบ่าวทองกับพาพี่น้อง นั่งรถจากถนนไปป่านะ
แม่น
เข้ามาในพื้นที่หมู่บ้านเด้อพี่น้องเนี่ย ท่านใดที่เห็นคลิปของเราสองคนก็อย่าลืมเด้อเนี่ย
ป๊าด
กดไลค์ให้กำลังใจเราสองคนเนาะ
แม่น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 
นะ สิ่งที่สำคัญก็ สนับสนุนเราสองคนโดยการบ่กดข้ามโฆษณาพี่น้องเอ๋ยนี่คือถนนหมายเลข2382เนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
สำหรับคลิปนี้บ่าวเองก็ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะสำบายดีสวัสดีไอ้ทอง
สวัสดีครับ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วพี่น้อง